สวัสดีครับ ผมท็อปยุทธดีเวอร์นะครับ วันนี้ผมจะพาไปชมเทศกาลรถยนต์นะครับ งานมอเตอร์โชว์ยิ่งใหญ่แห่งปีนะครับ ไปกันเลย
Back in the 80s, we could do this all year long.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
Toyota CHR 2022 รถยนต์ crossover ที่มาพร้อมดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์หรูหราด้วยดีไซน์ทันสมัย มั่นใจด้วยความปราดเปรียวที่มากกว่ารถยนต์ทั่วไป Toyota CHR 22 มีการออกแบบที่เต็มไปด้วยความประณีตโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใคร พร้อมเชื่อมต่อทุกเทคโนโลยีเข้ากับคุณด้วยความง่ายเหมือนคุณเป็นส่วนหนึ่งของรถของเทคโนโลยีที่พร้อมขับเคลื่อนและ connect ไปด้วยกัน Toyota CHR มีเทคโนโลยีใหม่ที่พร้อมตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ให้สะดวกสบายสูงสุด และเป็นเทคโนโลยีที่ใช้งานง่ายเหมาะสมกับทุกๆ คนอย่างแน่นอน New Toyota CHR 2022 เน้นความอัจฉริยะของเทคโนโลยี มาพร้อมกับ 4 เทคโนโลยีที่ถือได้ว่าเป็นมาตรฐานระดับโลก ให้เข้ากับคอนเซปต์ของคนรุ่นใหม่ที่ชอบอะไรอะไรที่ชาญฉลาด และขุมพลังพิเศษจาก Toyota CHR 2022 จะช่วยให้คุณเดินทางง่ายขึ้น พร้อมทั้งคุณยังจะได้รับความแข็งแกร่งจากโครงสร้างของตัวถังรูปแบบใหม่ที่พร้อมปกป้องและ safety อย่างเต็มรูปแบบ Toyota CHR ได้รับรางวัลการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาว จากการทดสอบการชนรถใหม่ในอาเซียน หรืออาเซียน NCAP ภายใต้การประเมินผลแบบใหม่สำหรับปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2563
Nicolas Cage fan. I'm from
Toyota Hilux Revo กระบะตัวท็อปไม่เคย drop แม้ผ่านมาหลายปี Toyota Hilux Revo ที่เป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานด้วยเพราะรูปลักษณ์ที่ดูดีแกร่งใช้งานได้จริง อีกทั้งเครื่องยนต์ก็เร็วแรงกว่ารุ่นอื่นๆ ทำให้หลายๆคนยังคงชื่นชอบและหลงรัก Toyota Hilux Revo แม้จะมีรุ่นใหม่ๆออกมาก็ตาม Toyota ประเทศไทยได้เปิดตัว Toyota Hilux Revo รุ่นปรับ Minor Change ครั้งใหญ่ และมีรุ่นย่อยให้เลือกถึง 40 รุ่นย่อย เคาะราคาเริ่มต้นเพียง 5.37 แสนบาทในรุ่น Cab และไปจนถึงรุ่นสูงสุด Hilux Revo Rocco รุ่น Double Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งรุ่นท็อปนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ พละกำลัง 205 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร Toyota Hilux Revo เป็นรถกระบะระดับบน เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียม เปิดตัวเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมา รถกระบะรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ส่วน Hilux Revo Rock รุ่นย่อยๆอื่นมีขุมพลังอีก 3 รุ่นให้เลือกคือดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตร พละกำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร และ 400 นิวตันเมตร ตลอดจนเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร พละกำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 343 นิวตันเมตร มีน้ำหนักตัวรถอยู่ประมาณ 2,080 กิโล โตโยต้าเคลมว่า Hilux Revo Rocco ใหม่ประหยัดยิ่งขึ้น จึงน่าจะมีอัตราเปลืองประมาณ 13-14 กิโลต่อลิตร
Better than the green ones.
Toyota Corolla Altis GR Sport 2022 จะได้รับการปรับเปลี่ยนและเพิ่มเติมในส่วนชุดแต่งใหม่รอบคันจากทาง GR Sport เริ่มจากกันชนหน้าและกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ใหม่ ฝาครอบกระจกมองเป็นสีดำ ชุดสเกิร์ตข้างและหลัง ล้ออัลลอยลายใหม่สีทูโทนปัดเงาขนาด 17 นิ้ว ปิดท้ายด้วยสัญลักษณ์ GR Sport ที่บริเวณฝาท้าย ส่วนในชุดไฟหน้ายังคงเดิมเป็นแบบ LED มาพร้อมไฟ DRL ที่เป็น LED อยู่ในโคมเดียวกัน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Corolla Altis GR Sport 2022 ถูกออกแบบให้ดูสปอร์ต พร้อมเพิ่มชุดอุปกรณ์ให้มากกว่าในรุ่นมาตรฐาน เบาะนั่งคู่หน้ามีโลโก้ GR Sport ที่ตัวเบาะนั่งตกแต่งด้วยแถบแดงปุ่ม Push Start ติดสัญลักษณ์ GR พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มาพร้อมควบคุมการเปลี่ยนแกนในรุ่น 1.8 GR Sport หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ แบบเปลี่ยนสีบนกระจกหน้ารถ ระบบกรองอากาศแบบนาโน ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ม่านบังแดดที่กระจกหลัง และระบบแจ้งเตือนเมื่อลมยางผิดปกติ
My favorite toy was my fucking fire truck, bitch. I used to play with that motherfucker all day long until I learned about sex from the Sears catalog, and then I play with my motherfucker all day long.
Toyota Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่ปี 2022 ปรับโฉมเน้นความหรูยิ่งขึ้น มีให้เลือก 3 รุ่นมาตรฐาน เพิ่มทางเลือกด้วยชุดแต่งสไตล์ครอสโอเวอร์ เคาะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 539,000 บาท ถึง 684,000 บาท Toyota Yaris 2022 ถูกออกแบบเน้นความสปอร์ตพรีเมียมยิ่งขึ้น ประกอบด้วยกระจังหน้าส่วนบนสีดำเงา กรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตท้าย สปอยเลอร์หลัง และล้ออัลลอยสีทูโทนดีไซน์ใหม่ขนาด 15 นิ้ว ขณะที่ห้องโดยสารเพิ่มเติมด้วยพวงมาลัยหุ้มวัสดุหนัง ชนิดนุ่มพิเศษ และสามารถเลือกภายในห้องโดยสารสีทูโทนในรุ่นสปอร์ตพรีเมียมได้ นอกเหนือจาก 3 รุ่นมาตรฐานแล้ว ในรุ่นยาริสยังมีรุ่นพิเศษ Sport X และ Sport Premium X โดยทั้ง 2 รุ่นจะถูกตกแต่งภายในห้องโดยสารด้วยเบาะนั่งสีทูโทน สีแดงสลับสีดำ พร้อมด้ายลายพิเศษ และพวงมาลัยหุ้มหนังนุ่มพิเศษสีทูโทน สีแดงสลับสีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีเทา เสริมด้วยแผงประตูและกล่องเก็บของคอนโซลกลางตกแต่งด้วยด้ายสีเทา MG HS Minor Change ใหม่ การออกแบบหรูหราไฟหน้า Full LED โคมด้านบนสุดเป็นแนวของไฟเลี้ยว LED ไฟท้ายแบบ Full LED กระจังหน้ามีความพลิ้วไหวคล้าย MG6 แต่รายละเอียดภายในกระจังไม่เหมือนกัน MG SUV ดังกล่าวมีความซับซ้อนมากกว่าและมีมิติมากกว่า ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว ระยะฐานล้อยาว 2,720 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารออกแบบหรูหรา พร้อมเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ติดตั้งระบบผู้ช่วย AI รองรับการสนทนาต่อเนื่อง 90 วินาที ฟังก์ชันรถ 500 บวก และการควบคุมด้วยเสียงเต็มรูปแบบกลางหน้าจอสัมผัส 12.3 นิ้ว พร้อมระบบนำทาง 3D ลำโพง 8 ตัวบวกซับวูฟเฟอร์ หน้าปัดดิจิตอลความละเอียดสูง 10.1 นิ้ว ระบบป้อนกุญแจอัจฉริยะ จอดรถอัตโนมัติ ระบบสตาร์ทดับอัจฉริยะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติบวกแอร์หลัง เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง ผู้นั่งโดยสารหน้าปรับมือ 4 ทิศทาง และเบาะหลังแยกปรับได้ พวงมาลัยหุ้มหนังปรับ 4 ทิศทาง ซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย
Family, me and my brothers and
Honda HR-V ครั้งแรกกับระบบขับเคลื่อน Full Hybrid ที่มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ทั้ง line-up ดีไซน์ภายนอกสปอร์ตพรีเมียมโดดเด่นในทุกมุมมอง ยกระดับความสปอร์ต อีกขั้นกับรุ่น RS ที่เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศไทย มาพร้อมดีไซน์ Exclusive รอบคัน ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลัง ตอบสนองทันใจด้วยแรงบิดสูงสุด 153 นิวตันเมตร และประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมถึง 25.6 กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมสวิตช์ที่เลือกโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 โหมด ภายในห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับเบาะนั่งด้านหลังแบบอเนกประสงค์ที่ปรับพับได้หลากหลายรูปแบบ อันเป็นเอกลักษณ์ของ Honda ครบครันด้วยฟังก์ชันการใช้งานระดับพรีเมียม
She really hurt me. Why'd she call me stupid face? Is my face stupid? How's that even possible? A person can be stupid, but a face, that's impossible. Shit happens all the time and you learn how to deal with it. Regular, everyday, normal fucking bullshit.
Honda City ครั้งแรกกับขุมพลังเทอร์โบใหม่ 1.0 ลิตร 122 แรงม้าด้วยแรงบิดสูงสุด 173 นิวตันเมตร ให้ทั้งสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือกว่าเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร และแรงบิดเทียบเท่าเครื่องยนต์ขนาด 1.8 ลิตร แต่ยังประหยัดน้ำมันสูงถึง 23.8 กิโลต่อลิตร โดยดีไซน์ภายนอกที่ผสมผสานสปอร์ตความหรูหรา และภายในห้องโดยสารที่กว้างขวางสะดวกสบายเหนือระดับซิตี้คาร์ เพิ่มความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันการใช้งานและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่มาพร้อมราคาถูกลงกว่าโฉมก่อนทุกรุ่นย่อย Toyota Fortuner ที่โดดเด่นด้วยชุดแต่งกันชนหน้าและหลังบันไดข้างคิ้วตกแต่ง ฝาท้ายสีดำเงาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ Fortuner และหลังคาสีดำแบบทูโทนโดดเด่น สะกดทุกสายตาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วภายในใส่ใจทุกรายละเอียด กับเบาะหนังและวัสดุตกแต่งสีดำสลับเดินตะเข็บด้ายสีแดง ให้ความมั่นใจในการขับขี่อย่างเต็มพิกัด ด้วยกล้องมองหลังรอบคัน ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง
Well rested. Yeah, motherfucker, you heard what I just said. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker. I don't like margarine, I much prefer the taste of butter. I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.